โอ้โห สวัสดีครับอยู่เกม Fears to Fathom Home Alone นะครับ โอเค Fears to Fathom episode 1เพราะว่ากูไม่มีตังค์ July 12โอเค คือฉันไม่อยากจะ เอาเรื่องราวนี้หมดลงในดีๆนะ คือ ช่วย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  ช่วยช่วยช่วยสิ่งตัวตัวอ่ะช่วยตัวจ้าเอาสิ่งตัวฟังไอ้เขียวจ้าจ้าช่วย
เนี่ยเกมมันภาษาจีนเหรอวะ
อ่ะ ภาษาอังกฤษไปคือแบบสำเนียง BH อะแกอะซอส
ก็ไอ
อะไอชัวซอส โอเค ขอเริ่มเลยแล้วกันถ้างั้นมันบอกอย่างนี้ In the middle of summer ในกลาง ฤดูร้อนเอ้ยหน้าร้อน พ่อแม่ฉัน หยุดวันก็ไปเที่ยว the weekend work trip เว้นแมนก็คือหมายความว่าฉันจะต้องดูแลตัวเองในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ โอเคเข้าใจเข้าใจ เงียบๆใครเข้ามาเงียบๆโอ้โหตื่นแล้วกูตื่นแล้ว
ภาษา
กูตื่นแล้วนะครับจังหวะนี้กูตื่นแล้ว โคตรดังเลยเชี่ย โอ้ตื่นมาประมาณเฮ้ย
ทำไร
กำลังอัดคลิปอยู่เงียบๆ
เฮ้ยนั่นเพื่อนเพื่อนกูเพื่อนไอโฟนแคสเกมอยู่ไอโฟนแคสเกม
ตกใจตกใจ เดี๋ยววันนี้นะครับ ไอ้กล้องไม่ได้เลยเซ็ตกล้องก่อนสวย
ลอง
ปึ๊บขยับมานี่ปึ๊บ โอเค
เกมใน Steam เหรอ
เฮ้ย ใช่ใช่ ตื่นนอนที่ที่นอนนะครับผม
เกมฟรีเหรอเพื่อน
เฮ้ย ขยันถามเลยเนาะ เราเดินโอ้ย
เกมฟรีเหรอเพื่อน
บ้านแม่งใหญ่อุ้ยแม่ข้อความมาอุ้ย
เฮ้ยแม่แม่จ๋า
เลื่อนแชทมีอะไรบ้างวะเนี่ย
อันนี้อัดคลิปจริงเหรอ
จริง
ไม่ต้องสั่งอะไรหรอกลูกคือแม่ทำลาซานญ่า
จริงอ่ะ
ใช่แต่เพื่อน
ไว้แหละ เช็คในตู้เย็นเลยลูก
นิดนึง
โอเคแม่ <coughs> เอ้ยแชทกับ เมสันโอลิเวอร์ โอเค I can't promise
เนี่ยโด อลิฟา
คือกูไม่สามารถแบบว่าสัญญาได้เหมือนกันว่า <laughs> โอเค ประมาณนั้นนะ
เรื่อง
ให้ทำอะไรวะอ๋อต้องกูหิวกูต้องไปกินลาซานญ่าที่แม่ทำไว้ในตู้เย็น ย่อฟึบมีบานเกต ขนลุกขนลุก มาแล้ว มาแล้วลาซานญ่ามาอีกแล้วปิดก่อน ฟึบ รอบนี้ เชี่ย แม่งวางบนโต๊ะว่ะไกด์
เอาตก
ฟึบอ้าวโหนึกว่าเลบอนเจม
อ๋อสมองกูตก
อ๋อ ไอ้เหี้ยอาหารเย็น <laughs> กูลืมไอ้สัตว์เอามาจากช่องฟรีซแม่งไม่เวฟอีกไอ้บ้าตาย เอาไปเวฟเลยทุกคน
ฮะ
อุ้ยอุ้ย โอ้โหเสียง
เออโทษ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 
โอเค
นายบอกว่า
เสียงมันไมค์ไกลเลย
เดี๋ยว อ๋อโอเค
ได้แล้วโอ้โหฟู้ดโอ้โหดีแล้วก็เยี่ยมมากร้อนมากโอ้โหควรดูทีวีนะเนี่ย โอเคไอ้เหี้ยนี่แดกทีวีเอ้ยไม่ใช่ กินลาซานญ่าไปดูทีวีไปอีก เฮ้ย โอ้ยเปิดทีใจตกไปตาตุ่ม
โฟสใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮีย แม่มึงมั้ง
ไม่แม่กูไม่อยู่แม่กูอยู่ห้องนี้
แต่จะมาทำกับข้าวให้กิน
เฮ้ยแล้วกูก็กินไปเรื่อย กูกินกินกินเฮ้ย น่าจะตาฝาดไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ
อุ้ยเสียงระฆังดังแล้วเนี่ย
ดึกแล้วโฟส
โอ้ยรู้สึกง่วงมากเลยหลังจากกินอาหารน่ะโอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยนี่แดกแล้วนอนแดกแล้วนอน เฮ้ยเมษานทักมาอุ้ยเสียงทีวีดังว่ะเหี้ยปิดก่อน ทิ้งแม่งเลยไว้ตรงนี้แหละเออ
โอ้ย
เชื่อ แต่ว่ามึงต้องมาเจอเจสสิก้าพรุ่งนี้นะเว้ยโอเคเพื่อน โอเค เฮียนี่แดกแล้วง่วงนอนอีกงงเหลือเกินไอ้เฮีย
แค่เดินช้าจัดอ้วนอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหว่ากูอ้วนอีก โอ้ย ทำมาว่าอะไรวะอ่านก่อน
I'm sorry.
We gonna have to call it off man something just came up เอาอ่านไปแล้วด้วย I'm sorry ไหม เจอกันขอโทษนะไมค์แต่ว่าเจอกันพรุ่งนี้ด้วยไอ้เหี้ยอย่าลืมทำเคมีด้วยเชียวไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน เดี๋ยวกูทำเคมีปุ๊บกูนอนเลย โอเค โอ้ยทำเคมีว่ะเชี่ยเด็กเรียนจัดอะ แม่งเอ้ย แล้วกูทำเลย โอ้จอมืดเลย โอ้ยทำโอ้โหทำเสร็จเที่ยงคืนเหรอ เที่ยงคืน38โอ้โหเชี่ย ทำ เฮ้ยมอม โอ้ยอย่านอนดึกนะลูก อย่าให้ได้ยิน มาจากมิสเตอร์วอลล่านะ ก็ต้องนอนอีก ทำการบ้านแล้วนอนเด็กดีจัด เชี่ยเหมือนกูเลย เฮ้ยมีเสียงเอฟเฟกต์หลับด้วยวะ เฮียตี 1:16หิวน้ำก่อนเอง
นี่ในเกมมีม้าด้วย
ม้า
<laughs> มึงตีหนึ่งคอแห้งคนอื่นเขาปวดเยี่ยวเออเหมือนที่เบียร์พูดอ่ะ แล้วมึงดูเสียงดีใครจะไปแดกน้ำ ไอ้เหี้ยคือกูไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยเกมภาพแตกขนาดเนี้ย
ไอ้พวก ก่อสร้างตอนตีหนึ่ง
เสียงแม่งอันจริงๆนะ คือกูกลัว บ้านเก็บมึงอย่าพับดิ เฮ้ยเออว่ะ
เวอ
แล้วประตูหลังบ้านมันปิดยังอะ <gasps> ปิดแล้วปิดแล้ว แล้วไงต่อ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  มึงดูเสียงดิ จะให้กูไม่กลัวได้ไงไอ้เหี้ย เสียงแม่งรู้ระทึกชิบหาย เฮ้ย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  โอเค ปกติแล้วใช่ไหม อ๋อลืม อย่ามึงอย่าชิดบานเกตดิเพื่อน โอเค แดกแล้วนอนนอนนะมึงอย่าลุกนะไอ้เหี้ย โอ เคถึงห้องแล้ว
ใครไปวะ
ปิดประตู น่ากลัวแล้วทรงผมไม่ไหวเลยเฮ้ยอะไรอะ ไม่ใครอยู่หน้าประตู อยู่หรือเปล่าลูก โอ้โห ดำมาเลย ไม่ใช่นะแม่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ครับ เฮ้ยกูไม่ต้องแอบนี่หว่า กูต้อง ปึ๊บจังหวะนี้กูต้องไปดูเหรอหน้าประตู เฮ้ย เฮ้ย พอล่าเซนมีเซต นีวินคิวิงทำอะไรแปลกๆที่เหมือนตรงวินโดว์เอ้ยตรงอินเตอร์อีกแล้วกู ตรงหน้าต่างกำลังโทรเรียกตำรวจ Lock every door and hide in your room โอ้โหล็อกประตูอีกเฮียแล้วก็แบบไหน เออโอเคไม่อยู่แล้วไอ้เฮียรอบที่แล้วกูก็ อุ้ย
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 ทีวีดูไม่ได้ก็เปลี่ยนช่องดิ
ว่ากูต้องไป
ใช้งานหนัก
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยโฟส
โอ้โห
เกมหูย ออกเลย
ตกใจจริง
กูสั่น
โอ้โห เอาทีแล้วกูก็ตายเปิดประตูกูตาย บอกว่า แต่แม่เธอ กูตกใจไอ้เหี้ยสะดุ้งเสียงอุ้ยขนลุกว่ะ ขนลุกครับกูเอ้ย เดี๋ยวกูนอนกูนอนไกด์กูนอนกูนอน
ออก
ไอ้กูแอบกูแอบ กูแอบแล้วกูกลัวกูกลัว กลัวจริงนะเนี่ย
โดนตุ๋ยแน่มึง เฮ้ย
ไอ้ที่มันพังหน้าต่างไอ้ไก่ มันพังหน้าต่างไอ้ใบเฟิร์น
เฮ้ย
มันพังหน้าต่าง
โหลเพื่อนขอถามก่อนได้เปล่า
ได้เลยเพื่อนอุ้ยใครกดกิ่งเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
จีจุด
ก็เข้าไปดูเลย
มิวสิกปะใช่ไหมโอเค
เฮ้ย
เออ
Do you hear her
รวยเลยวันเดียว
เฮ้ยกูไอ้ไกด์กูเชื่อได้ป่าวะ
โอ้ย ดูที่กูไอ้สัตว์
กูเชื่อได้ป่าวะ
ฮะ
มันบอกว่ามิสเตอร์พอล่าอยู่หน้าประตูกดกิ่งอยู่อะ
ไม่เชื่อโฟส
Do you hear her? It Paula at the door. Mom so sorry honey. Everything gonna be alright. กูเชื่ออะไรไปน่ะ
แม่เอ้ย
ฮะ
ไม่มีอะไรโฟสแซวซาวมึง อาจจะใช่ก็ได้โฟสแม่เป็นคนบอก
อุ้ย ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ตัวเหี้ยเลยเนี่ย แล้วกูแอบแล้วกูแอบ แต่กูว่าไม่น่าใช่มิสเตอร์พอลล่า หรืออาจจะใช่ หรือ
ใช่
อาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่
หรือเปล่า
มิสพอลล่า กูปล่อยมันกดไปงั้นแหละไอ้เหี้ย เรียกตำรวจแล้วจริงใช่ไหมเนี่ยแม่ กูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย อ๋อ เสียงไซเรนมาแล้วไอ้ไก่ Siren Head อย่างนี้กูรอดแล้วดิเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
A game by Ray I โอเคนะครับเกมก็ ไม่ได้แดกพี่นะเนอะ โอ้โหอย่างนี้ เฮ้ยเออว่ะไปดูหน้าต่างดีกว่า ฉันเงื้อมองก่อน หูตำรวจจริงด้วยไอ้เหี้ย หรือว่าตำรวจปลอมวะระแวงแล้ว
เอาทำโดนเล่นอีกรอบ
โอ้โหจบแล้ววะ ไอ้เชี่ยกูแม่งโคตรเก่งเอ้าเด้งออกเกมให้กูเลย
เอ้า
เออ ก็จบแล้วครับทุกคนแฮ่คลิปก็มีแค่นี้หรอก
เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ